มีตัวลงไหม
ตั้งแต่ซัมซุงมันอัปเดตแพทมาเนี่ย เฟิร์มแวร์เนี่ย ร้อนจัดเลย ร้อนร้อน อัปเดตเลย ร้อนแบบผิดปกติเลย
ไอ้ชอบมองมันไปนี่มัน
เอา perk เอาไอ้นี่ไป
เอาทองมาก็จะได้ดูไข่ดาว
มีอาหารบางอันมันกินได้ด้วยนะระหว่างนั่งรอ
เห็นแล้วมีไข่ดาวมีนม
อืม บางตัวละครมันจะกินด้วย มันไม่ได้กินทุกตัวนะ
เกิด โอเค
คือโอเคคืออะไร
เนี่ย
พี่อยู่หน้าประตูพระจันทร์ไม่มีหัน
ไปหันอยู่นี่ ทางเนียนเพื่อสวัสดอ๋อ
กำลังปั่นหน้าประตูพระจันทร์ครับ
น่าจะล้มในการมันในตอนมันปล่อยแมวล้มปั่นไฟใช่ไหม10 วิ
ในกรงนาฬิกาใช้ไปก่อน
ไม่ใช่นั่นแพ้
เอาแพทแล้วเหรอ บุ้งสองบุ้งสอง
เลยโดนไอ้เนี่ยล็อกอะ
บุ้งมันบุ้งมันอ๋อล็อก skill อีก สวย สวยสวย
ล็อกนานแค่ไหนวะ
วิ่งวนไม้ไปก่อน
กดบุ้งทีไว้เลยบุ้งทีทีไว้เลย
ไม่งั้นไม่ได้สามว่ากดแล้วก็เดินเข้า
สามแล้วสามแล้วเอ้าไปบุ้งหนึ่งทำไมแล้วเจ๊
โรงงานเลย
โอ้ยมีคนผิดอ่ะ
โอ้
กดผิดตัวในตัวหนึ่งไม่โดน
เห็นมิกอะ ต้องมีใครสักคนเข้าก่อนอะ
จัดการสิจ๊ะไปสิ
ปั่นให้เสร็จไปเลยคนละเครื่องนั่งนานมาก
นั่งนานมากอะไรกู ไม่ใช่ทุนเรือ
มิกอยู่ไหนอะ
อยู่ริมเครื่องโรงงานนี่เลย
อ๋อโอเค เอาแล้วมันไม่ไปเหรอ
ก็ผมช่วยเฟสสองแล้วแล้วมันดูจากท่าอย่างเงี้ยก็คือเอาเครื่องเสร็จก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
แต่ว่ามันไปไล่ใครวะ
ไล่จิตรกร มันยังไม่ได้ใช้
ไล่จริงปะ
skill เลยเนี่ยแต่ไม่รู้เลยมันเอาตัวทองมาหรือเปล่า
วาร์ปอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย นั่นไง
วาร์ป
อ๋อโอเค
โอ้วาร์ปด้วย แล้วแม่งปล่อยแมวด้วย โดนแมวกัดแล้วครับตัวหนึ่งครับ
ช่วยไม่ได้แล้วพี่เดไปเลยเดี๋ยวตาย
ใช่ช่วยไม่ได้ครับ
ไม่
เฮ้ยชนให้ที
ไม่ใช่กูอะต้องเข้าโรงงาน
เข้าไม่ได้
ก็มีบุ้มอยู่ไงกูก็วิ่งไปเลยแล้วก็พอมันมาก็บุ้มไงแล้วก็เข้าโรงงาน
ชนให้ที
ชนไม่ได้เดี๋ยวมันเนี่ยเห็นป่ะมันล็อก skill แล้ว คือมึงตายเหรอวะนี่
หลุมหลังเครื่องนะไอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรแทงอ้วนแทงอ้วนเออ เดี๋ยวมันต้องวาร์ปมาหาเครื่องปั่นแน่เลย
มันไม่เอาละ มองเครื่องแล้ว อยู่แถวประตูคริสต์มาส
มาละมาแทงอ้วนละ
เอ๊ะมันเดินเปลี่ยนบ่อยจังวะ
อ๋อมัน เหมือนมันเล็งๆเครื่องเอ้ามันไล่ใครอ่ะ
ไล่จิตรกรแล้ว
อ๋อ มันมาเครื่องพี่
งงอะดิถึงพอไปไม่เจอใคร
อ่านเกมขาดครับผม ตัวหนึ่งต้องมาแน่นอน ไอ้เหี้ยแมวเปรต โอ้ แม่งมีกลับมาด้วยอีก มันไป ไหนวะไปตรงกลาง
ไปเครื่อง
พี่ต้องกลับไปเครื่องแทงอ้วนอ่ะ
กลับไปไม่เครื่องตรงกลางคือจุดแล้ว
เอาเหรอ ไปเนี่ยงั้นพี่รอประตูแล้วกัน เฮ้ย
โอ้โหไอ้นั่นล้มแล้วว่ะ
เอาไงเนี่ย พี่ต้องไปจุดเครื่องกลางใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน โอเคเตรียมละ มันช่วยยากกว่าเนี่ย
เครื่องไหนเครื่องไหนเนี่ย
เครื่องตรงกลาง
แหละ
โอเคพี่อยู่เครื่อง
แตะแล้วจุดเลยใช่ไหมมิก
99ละ
ไม้กางเขนอยู่ตรงหัวเรือนะไอ้หัวบันไดอ่ะ
ไปไหนกันอะ
โอ้โหชนไม่โดนอีก
มันเอาไปนั่งคิดมากพี่หลิบระวัง แอบแซบก็ได้นะ
เออแหละ
หาหลุมไม่เจอว่ะ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย
ผมว่าพี่ต้องออกอ่ะมันน่าจะเฝ้าอ่ะ มันจะ teleport อะไรมันน่าจะมีลูกอยู่ไหนนั่นน่ะมันน่าจะวางลูกให้อยู่
ใช่
มีคนอยู่แถวนี้นี่แหละ